มาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อครับ
ค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูในเรื่องของช่วงนี้ต้องพูดได้เลยว่าผ้าขาวดำนี่ขาดตลาดจริงๆเพราะว่าทั้งหน่วยงานเอกชนราชการแล้วก็ทางวัดเองเนี่ยก็นำไปตกแต่งสถานที่ค่ะซึ่งทางประชาชนหน่วยงานราชการและพระสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแห่ซื้อผ้าขาวดำเพื่อนำไปตกแต่งสถานที่แสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ ครับ
ที่ร้านเด่นเจริญตลาดวโรรสอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีประชาชนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการและพระสงฆ์ไปเลือกซื้อผ้าขาวดำเพื่อนำไปตกแต่งตามบริเวณอาคารสถานที่และหน้าวัดเพื่อแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจนทำให้ผ้าบางชนิดขาดขาดตลาด
ทางด้านของนายนาวินบัตราเจ้าของร้านก็ระบุว่าทางร้านไม่ได้ขึ้นราคาผ้าสีขาวและดำแต่มีหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกซื้อโดยราคานั้นขึ้นอยู่กับขนาดและรูปแบบผ้าในเบื้องต้นผ้าขาวและดำจะขายในราคาเมตรละยี่สิบบาทซึ่งขณะนี้ผ้าเริ่มขาดตลาดแม้ว่าจะสั่งสินค้าไปยังโรงงานผู้ผลิตแต่งานไม่มีผ้ามาส่งครับซึ่งแต่ละวันนั้นลูกค้าก็จะทยอยมาเลือกซื้อผ้าจนแน่นร้านบางครั้งจนไม่มีที่ยืน
ขณะที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ได้ระดมเจ้าหน้าที่นำผ้าขาวดำมาตกแต่งบริเวณรั้วด้านหน้าเพื่อแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง